เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับเมื่อสองสามีภรรยาคู่นี้พยายามย้ายประเทศพวกเขาก็เลยลักลอบขึ้นเรือส่งสินค้ามาและด้วยความที่พายุในช่วงนั้นมันแรงมากตู้คอนเทนเนอร์ที่พวกเขาซ่อนอยู่ด้านในมันก็เลยตกลงมาจากเรือสุดท้ายผู้หญิงคนนี้เธอก็ต้องเอาชีวิตรอดจากกลางทะเลตรงนี้ให้ได้สุดท้ายเธอจะอยู่กลางทะเลได้ถึงกี่วันหรือว่าเธออาจจะไม่รอดเลยตั้งแต่วันแรกและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Nowhere ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย VP Shop เป็นเสื้อแนว street oversize มีให้เลือกหลายลาย เท่ทุกแนวสวยทุกตัวสีสดไม่แตกไม่ลอก ไม่ว่าจะเป็นหน้าหมีหน้าหมาหน้าอะไรก็ตามแต่สวยทุกตัว ราคาเพียงตัวละ 229 บาทเท่านั้น แต่โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าช่องวิดวะ ถ้าซื้อ 3 ตัวราคาเพียง 599 บาทจัดส่งฟรี กด add ไลน์ข้างล่างและสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินทำเสียงงี้กู กลุ่มคนพวกนี้คือกลุ่มคนที่กำลังหนีออกจากประเทศสเปน และวิธีหนีของพวกเขาก็คือตู้คอนเทนเนอร์ที่จะส่งขึ้นเรืออีกทีหนึ่ง และคนที่พาพวกอพยพหนีก็คือพวกลักลอบขนคนเข้าเมือง สองสามีภรรยาคู่นี้เขาก็มีชื่อว่านิโคกับมีอา ตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่ครอบครัวของทั้งคู่อย่างเดียวที่ต้องการจะหนีออกจากที่นี่ มันยังมีอีกหลายคนเลยที่ต้องการหนีออกจากประเทศสเปนเหมือนกัน ทั้งหมดก็เพราะว่าประเทศสเปนกำลังขาดแคลนอาหารอย่างหนัก เริ่มแรกพวกเขาก็จัดการคนแก่ภายในประเทศไปก่อน แต่ถึงจะกำจัดคนแก่ไปอาหารภายในประเทศมันก็ยังไม่พออยู่ดีต่อมาก็ลามไปถึงเด็กแล้วก็สตรีที่กำลังตั้งครรภ์ และพอรัฐบาลหาเจอพวกเขาก็จะจัดการคนพวกนี้ทั้งหมด ครอบครัวของนิโคก็เลยต้องหนีออกมาจากประเทศสเปน เพราะว่ามีอาเมียของเขาก็กำลังท้องแก่อยู่พอดี ด้วยความที่สเปนตอนนี้ปกครองด้วยระบอบเผด็จการ ทั้งคู่ก็เลยคิดจะหนีไปที่ประเทศไอร์แลนด์ เพราะว่าที่นั่นเป็นประเทศเดียวที่ยังต่อสู้กับเผด็จการอยู่ และในตอนที่รถบรรทุกกำลังขนตู้คอนเทนเนอร์ไปที่ท่าเรือ มันก็มีผู้อพยพคนหนึ่งขอลองเจาะตู้สักหน่อยเถอะ ด้วยความที่อยู่ในตู้มันอึดอัดมาก เธอก็เลยเจาะตู้เพื่อให้มีแสงเข้านิดนึง แล้วอยู่ๆรถบรรทุกคันนี้มันก็หยุด จากนั้นก็มีคนตะโกนมาว่าให้รีบเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลย ทุกคนก็ตกใจนึกว่าจะโดนจับได้ซะอีก แต่ว่าไอ้พวกขนคนเข้าเมืองมันแวะรับคนเพิ่ม ทีนี้ผู้อพยพทุกคนก็แห่ขึ้นไปในตู้คอนเทนเนอร์คันเดียวกันหมด ไอ้พวกนี้ก็บอกว่าคนมันเยอะไปให้ลงมาเลยครึ่งหนึ่ง เพราะตู้ที่2ก็มาถึงแล้วด้วยให้รีบเลยไม่งั้นโดนจับกันหมดแน่ๆ ทีนี้มันก็มีคนบางส่วนที่ยอมลงไป แต่ว่าไอ้คนพวกนี้มันก็ดันลากตัวนิโคไปอีกตู้หนึ่งแทน กลายเป็นว่านิโคกับมีอาทั้งสองคนต้องแยกกันซะอย่างนั้น มีอาเธอก็พยายามส่องดูเธอก็เห็นว่าสามีของเธอโดนยัดเข้าไปในอีกตู้หนึ่ง และตู้หมายเลขของนิโคก็คือ 107 มีอาก็รีบโทรไปหานิโคเลยว่าเอาไงต่อดีเนี่ยเราดันแยกกันพอดี นิโคก็พยายามบอกว่าให้ใจเย็นก่อน ตอนนี้คุณพยายามห้ามเชื่อใจใครทั้งนั้น แล้วก็พยายามดูแลของให้ดี ทั้งอาหารโทรศัพท์ทุกอย่างเลยพยายามรักษาเอาไว้ก่อน มีอาก็ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะยังไงพวกมันก็ต้องพาพวกเราไปเจอที่เดียวกันอยู่ดี เพราะงั้นตอนนี้เราสองคนต้องประหยัดแบตโทรศัพท์เอาไว้ก่อน และความจริงครอบครัวของนิโคก็ยังมีลูกสาวอีกคนหนึ่ง และลูกสาวของพวกเขาสองคนก็โดนรัฐบาลจับตัวไปเรียบร้อยแล้ว และระหว่างทางมันก็มีแต่เรื่องวุ่นวายเต็มไปหมด ประชาชนก็มาต่อคิวขอรับน้ำจากรัฐบาล แต่ว่ามันก็มีคนบางคนที่อยากได้น้ำก่อนก็เลยมาแย่ง แล้วพอเกิดความวุ่นวายพวกเขาก็ยิงคนทิ้งทันที นอกจากนั้นมีอาเธอก็ยังเห็นอีกว่าพวกรัฐบาลมันก็พยายามจับตัวผู้หญิงท้องแล้วก็เด็กๆไป แน่นอนว่าเป้าหมายของรัฐบาลก็คือการพาคนพวกนี้ไปกำจัดทิ้งและถ้ามีอาไม่หนีออกมาเธอเองก็จะโดนแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดก็เพื่อไม่ให้ประชากรมีเยอะเกินไปแล้วก็ประหยัดอาหารในประเทศพอเดินทางมาได้สักพักหนึ่งรถมันก็หยุดอีกแล้วรอบนี้ดูเหมือนว่ารถตู้คันนี้ต้องเจอกับด่านตรวจทุกคนก็เลยต้องเข้าไปซ่อนด้านในตู้อีกชั้นหนึ่งกันก่อนทุกคนก็ลุ้นกันหมดว่าจะโดนจับได้ไหมจากนั้นไม่นานรถของนิโคก็เพิ่งมาถึงที่ด่านตรวจเหมือนกันหัวหน้าด่านเขาก็ขอเปิดดูหน่อยว่าข้างในมันมีอะไรแล้วพอเปิดตู้มามันก็โล่งซะเหลือเกินหัวหน้าเขาก็ลองเดินวนดูสักรอบนึงมันก็ไม่มีอะไรนี่จากนั้นเขาก็เรียกลูกน้องคนนึงให้เดินเข้ามาข้างในและเขาก็สั่งให้ลูกน้องยิงเลยแต่ว่ากระสุนที่ลูกน้องของเขายิงออกมามันก็สุดแค่นี้เองแสดงว่าพื้นที่ยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยนะเนี่ยหัวหน้าเขาก็เดินมาถามว่านี่ทุกคนที่อยู่ข้างในเนี่ยจะเดินออกมาไหมทุกคนก็เงียบไม่มีใครพูดสักคนเขาก็บอกว่าให้ทุกคนเดินออกมาดีกว่ามั้งเขารู้แล้วว่าไอ้นโยบายจำกัดประชากรเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พวกคุณเชื่อใจคนที่ยัดพวกคุณเข้าไปในตู้แบบนี้อย่างนั้นเหรอไอ้คนพวกนี้มันก็แค่ต้องการเงินของคุณแค่นั้นเองแน่นอนว่ามีอาเธอก็ไม่เชื่อที่พวกนี้พูดหรอกเธอก็เลยกล่าวว่าจะปีนไปแอบข้างบนแล้วมันก็มีผู้หญิงคนนึงเปิดประตูยอมมอบตัวแล้วพอหัวหน้าด่านเขาเห็นว่าอยู่ข้างในกันเพียบเลยเขาก็สั่งให้ลูกน้องเก็บทุกคนให้หมดสุดท้ายก็มีแค่มีอาคนเดียวที่รอดเพราะว่าเธอแอบอยู่ข้างบนจากนั้นหัวหน้าเขาก็สั่งให้ลูกน้องขนศพออกมาให้หมดแล้วก็ทำความสะอาดตู้ด้วยนิดหนึ่งมีอาตอนนี้เธอก็ต้องเงียบอย่างเดียวไม่งั้นเธอจะโดนฆ่าไปด้วยอีกคนหนึ่งและพอเคลียร์ตู้เสร็จสุดท้ายเธอก็รอดแค่คนเดียวและผู้คุมก็ยอมปล่อยรถคันนี้ไปที่ท่าเรือทีนี้มีอาเธอก็พยายามส่งข้อความไปบอกนิโคว่าให้แอบให้ดีด้วยเพราะว่าถ้ารัฐบาลเจอใครพวกมันฆ่าทุกคนแน่ๆพอเดินทางมาได้สักพักหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์ของมีอาก็ถูกส่งขึ้นเรือเธอก็ส่งข้อความไปหานิโคอีกแต่ว่าเขาก็ไม่ตอบกลับมาเลยและระหว่างที่เธอกำลังรอให้สามีของเธอตอบกลับมาเธอก็เห็นกระเป๋าของผู้อพยพคนหนึ่งที่พวกนั้นไม่ได้เก็บไปด้วยและในกระเป๋าอย่างแรกที่หยิบได้ก็คือสว่านอพยพไปต่างประเทศมึงพกสว่านมาทำไมวะเนี่ยอันที่2ที่เจอก็คือน้ำอันนี้เข้าใจได้และส่วนอันที่3ก็คือโทรศัพท์อันนี้ก็เข้าใจได้อีกและส่วนอันสุดท้ายก็คือหลอดไฟเรืองแสงแล้วพอเรือลำนี้เดินทางมาถึงช่วงกลางคืนเรือลำนี้ก็ต้องเจอกับพายุที่พัดเข้ามาพอดีมีอาก็พยายามตะโกนให้มีใครมาปล่อยเธอออกไปด้วยแต่ว่าพวกลูกเรือก็ไม่ได้ยินเสียงที่เธอเรียกเลยสักคนและสุดท้ายตู้ที่นิโคอยู่มันก็ตกลงมากลางทะเลพอรู้สึกตัวอีกทีนึงเธอก็เห็นว่าเริ่มมีน้ำเข้ามาข้างในแล้วพอส่องออกไปด้านนอกทีนี้ก็ชัดเลยว่าเธออยู่กลางทะเลแล้วมันก็มีตู้คอนเทนเนอร์อีกหลายตัวเลยที่ตกมาจากเรือเหมือนกันบันเทิงและทีนี้ไปไงต่อเนี่ยเธอก็พยายามใช้โทรศัพท์ของเธอโทรหานิโคแต่ว่าด้วยความที่โทรศัพท์ของเธอโดนกระแทกจากพายุเมื่อกี้หน้าจอมันก็แตกกดอะไรไม่ได้สักอย่างเธอก็นึกขึ้นได้ว่ามีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงที่เป็นของผู้อพยพคนอื่นแต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ก็ดันตั้งรหัสเอาไว้อีกมีอาเธอก็เห็นว่าน้ำมันไหลเข้ามาในนี้ไม่หยุดเลยเธอก็พยายามหาอะไรก็ได้มาอุดรูเอาไว้ก่อนพอเปิดมาแต่ละลังมันก็มีของที่เธอใช้ไม่ได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นกล่องพลาสติกหูฟังหรือว่ากล่องใส่เหล้าทุกอย่างตอนนี้มันก็แทบไม่มีประโยชน์เลยแต่ว่าเธอก็เดินไปเจอสกอตเทปอันนึงที่ตกอยู่มีอาเธอก็เลยใช้สกอตเทปอันนี้แปะรูเอาไว้ก่อนแล้วอยู่เธอก็ได้ยินเสียงคนหลายคนตะโกนร้องออกมาพอมีอาดูด้านนอกเธอก็เจอกับตู้คอนเทนเนอร์107ที่นิโคอยู่ในนั้นซึ่งตอนนี้ตู้มันก็กำลังจะจมและตอนนี้ตู้ 107มันก็จมหายต่อหน้าต่อตาของเธอไปเลยแต่มีอาก็ยังคิดว่าสามีของเธอต้องมีชีวิตอยู่แน่ๆเธอก็เลยใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงใส่ซิมของเธอแทนเธอก็พยายามกดโทรหานิโคตลอดแต่เธอก็โทรจนค่ำนิโคเขาก็ไม่รับสายเลยมีอาก็ถอดใจและเธอก็กะจะคิดสั้นแล้วก็ตายอยู่ที่นี่เพราะว่าเธอเองก็ไม่รู้เลยว่าจะรอดจากที่นี่ยังไงแต่ว่าอยู่ๆลูกของเธอก็ดิ้นขึ้นมามีอาก็เลยเปลี่ยนใจเธอก็คิดจะสู้ต่อไปอีกสักนิดหนึ่งระหว่างที่เธอนอนไปเธอก็ระแวงไปแล้วแถมฝันก็เป็นลางและเกินฝันว่าจมน้ำอยู่ที่นี่อีกพอนิโคสะดุ้งตื่นขึ้นมาเธอก็เห็นว่าน้ำมันเริ่มสูงขึ้นสกอตเทปที่เธอปิดเอาไว้ก่อนหน้านี้มันก็กันน้ำไม่อยู่แล้วเธอก็เห็นว่าเหลือแค่ลังสุดท้ายที่เธอยังไม่ได้เปิดเลยเธอคิดว่าในนี้มันน่าจะมีอะไรที่ช่วยให้เธอรอดจากที่นี่ได้แน่ๆพอมีอาเอาลังนี้ออกมาได้เธอก็ลองเปิดมันดูและข้างในมันก็เป็นกล่องพลาสติกอีกแล้วแต่พอนึกดูดีๆเธอก็นึกออกแล้วว่าจะอุดรอยรั่วยังไงมีอาเธอก็ดึงยางจากกล่องพลาสติกออกมาจากนั้นก็เอายางพวกนี้มาอุดรูเอาไว้และด้วยความที่น้ำมันเข้าแค่รูด้านล่างแค่2รูเธอก็พยายามถ่วงน้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์ให้มัน balance กันจากนั้นเธอก็เอาสายยางต่อไปด้านนอกแล้วก็ค่อยๆตักน้ำที่อยู่ในตู้เทออกไปด้านนอกมีอาเธอก็เขียนแปะตรงผนังเอาไว้ว่าเธอติดอยู่ที่นี่วันที่2แล้วถ้าน้ำมันถึงจุดนี้เมื่อไหร่ก็แสดงว่าอันตรายและส่วนโทรศัพท์ที่เธอมีอยู่ตอนนี้มันก็ไม่มีสัญญาณอะไรเลยมีอาก็พยายามรวบรวมของเอาไว้ว่าพอมีอะไรที่เธอจะใช้ได้บ้างและอยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาซึ่งนิโคเขาก็ยังไม่ตายและเขาก็โทรกลับมาหาเธอนิโคบอกว่าก่อนหน้านี้แบตโทรศัพท์ของเขาหมดไอ้คนขับรถมันก็ทิ้งเขาไว้ที่ไหนไม่รู้ไปสักไกลเลยตอนนี้เขาก็กำลังไปหามีอาที่เรือมีอาก็บอกนิโคว่าให้ฟังเธอก่อนตอนนี้เธอติดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์แล้วเธอก็ไม่ได้อยู่บนเรือแล้วด้วยตอนนี้เธออยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ที่ลอยอยู่กลางทะเลเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกนานไหมกว่าตู้นี้มันจะจมนิโคก็บอกให้มีอาอดทนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะพยายามหาทางช่วยเองเขาขอสัญญาเลยว่าจะหามีอากับลูกให้เจอสุดท้ายเธอก็ต้องอดทนรอที่นี่ไปก่อนและในตอนที่เธอเริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกนิดนึงว่าสามีของเธอจะมาช่วยเอาอีกแล้วฟ้ามืดมาเลยความหวังกูเริ่มหมดอีกแล้วแล้วมันก็ยังท้อแท้ไม่พอเธอก็เริ่มรู้สึกว่าลูกของเธอจะเกิดตอนนี้อีกและนิโคเขาก็โทรมาได้จังหวะมากมีอาเธอก็ดันทำโทรศัพท์หล่นน้ำไปอีกเครื่องหนึ่งมีอาเธอก็ทนไม่ไหวและเธอก็จำเป็นต้องคลอดลูกที่นี่เลยโชคดีที่เด็กเกิดออกมาอย่างปลอดภัยแล้วพอเข้าวันที่3น้ำมันก็สูงกว่าวันแรกเยอะเลยนอกจากเธอจะติดอยู่ที่นี่แล้วยังไปไหนไม่ได้ลูกของเธอตอนนี้ก็ยังร้องไม่หยุดพอมีอาเธอจะให้ลูกกินนมลูกของเธอก็ไม่ยอมกินโอเคลูกของเธอยังไม่ยอมกินไม่เป็นไรตอนนี้ช่างมันก่อนมีอาคิดว่าเธอก็ต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนพอเธอหันไปมองสว่านอีกรอบนึงเธอก็นึกไอเดียออกมีอาเธอก็ลองเอาสว่านมาเจาะด้านบนเพดานของตู้คอนเทนเนอร์แต่พอเจาะได้แป๊บหนึ่งลูกของเธอก็ร้องขึ้นมาอีกมีอาก็ต้องคอยมาปลอบลูกว่าไม่เป็นไรและด้วยความที่ลูกของเธอไม่ยอมกินนมน้ำนมของเธอมันก็เริ่มไหลออกมาเองรอบนี้เธอก็ลองให้ลูกของเธอกินใหม่ซึ่งมันก็ได้ผลสุดท้ายลูกของเธอก็ยอมกินนมแล้วก็นอนหลับไป พออีกวันหนึ่งมีอาเธอก็พยายามเจาะด้านบนต่อเธอก็เจาะได้เกือบครบทุกด้านแล้วแน่นอนว่าตามสูตรเลยถ้าไม่พังก็แบตหมดและรูที่เธอเหลือมันก็เหลืออยู่แค่ฝั่งเดียวเองมีอาเธอก็ลองเปลี่ยนซิมมาที่เครื่องเธอเหมือนเดิมแน่นอนว่าโทรศัพท์ของเธอตอนนี้มันก็ยังทัชไม่ติดแล้วเธอก็หันไปเห็นมีดอเนกประสงค์อยู่อันหนึ่งแล้วหนึ่งในใบมีดที่อยู่ในนี้มันก็คล้ายๆกับเลื่อยอยู่อันหนึ่งเธอก็เลยใช้มีดอันนี้แหละค่อยๆเลื่อยทีละนิดเธอก็เลื่อยจนมือพังไปเลยไม่ไหวแล้วเธอก็ขอพักแค่นี้ก่อนช่วงนอนตอนกลางคืนเธอก็เริ่มหิวเพราะว่าอาหารที่พกมามันก็หมดและตอนนี้เธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วด้วยถ้าเกิดว่าเธอไม่อยากตายเธอก็จำเป็นต้องกินรกของเด็กทารกและอยู่เธอก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากข้างนอกแล้วมันก็มีปลาตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาใส่ตู้คอนเทนเนอร์มีอาก็รีบกลับไปอุ้มลูกของเธอก่อนแล้วพอตอนเช้าเธอก็มาตัดเหล็กบนเพดานต่อแล้วมันก็เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้มีดก็ดันมาหักอีกแล้วแถมอาหารกับน้ำตอนนี้ก็หมดทั้งคู่และน้ำที่เธอกินได้อย่างเดียวตอนนี้ก็คือน้ำที่ระเหยไปเกาะบนเพดานของตู้คอนเทนเนอร์แต่มันก็ไม่ไหวอยู่ดีกินไปก็รู้สึกคลื่นไส้ในตอนที่มีอาเผลอหลับไปแป๊บหนึ่งเธอก็รู้สึกว่ามีฝนกำลังตกลงมาทีนี้เธอก็เลยเอากล่องพลาสติกมารองน้ำฝนเอาไว้ก่อนแล้วพอเธอเริ่มมีแรงขึ้นมาเธอก็ใช้สลิงผ้าใบร้อยกับตู้คอนเทนเนอร์ที่เธอเจาะรูเอาไว้ทีนี้เธอก็ออกแรงดึงให้เพดานมันเริ่มเปิดออกและสุดท้ายมีอากับลูกก็ออกมาข้างนอกได้สักทีและในตอนที่มีอาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกเธอก็เห็นว่ามีปลาพวกนี้มาตรงผ้าอ้อมของลูกเธอด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเธอจับปลาได้เธอก็จะรอดตายไปอีกมีอาก็เลยหาแท่งเหล็กมาผูกกับเชือกเอาไว้แล้วก็พยายามแทงปลาให้โดนไม่ว่าจะปาไปกี่รอบปลาพวกนี้ก็หลบได้หมดเลยระหว่างที่เธอกำลังถอดใจเธอก็เห็นเครื่องบินลำหนึ่งบินผ่านมาพอดีมีอาก็เลยรีบกลับเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็หยิบเศษกระจกออกมาและโดยความรีบขาของเธอก็ดันไปเกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์อีกเธอก็พยายามใช้กระจกสะท้อนแสงเผื่อว่ามีใครจะมองเห็นเธอบ้างและสุดท้ายเครื่องบินลำนี้มันก็ลอยผ่านไปทีนี้มีอาก็ต้องกลับมาเย็บแผลของตัวเองก่อนข้างในตู้นี้มันก็มีแผงวงจรอยู่อันหนึ่งเธอก็เลยดึงเหล็กออกมาเพื่อทำเป็นเข็มจากนั้นเธอก็ปอกสายไฟแล้วก็ดึงสายทองแดงออกมาเส้นหนึ่งสายทองแดงเธอก็จะใช้ทำเป็นด้ายเอามาเย็บแผลของเธอเองแต่ว่าก่อนอื่นเธอก็ใช้เหล้าราดไปที่แผลของเธอก่อนทีนี้เธอก็กั้นใจเย็บแผลของตัวเองทันทีพอเย็บแผลเสร็จเธอก็หันไปเห็นหูฟังที่ไม่มีประโยชน์พวกนี้เธอก็นึกไอเดียออกแล้วว่าจะหาปลายังไงทีนี้เธอก็เอาหูฟังพวกนี้มาร้อยกันเป็นตาข่ายขั้นแรกเธอก็ใช้ตาข่ายที่ถักมาจากหูฟังหย่อนลงไปก่อนจากนั้นก็ใช้ผ้าอ้อมของลูกเธอเป็นเหยื่อล่อและก็เรียบร้อยทีนี้มีอาเธอก็ได้ซาซิมิมากินจากนั้นเธอก็ใช้วิธีนี้เรื่อยๆในการหาอาหารมากินปลาตัวไหนที่เธอจับได้แล้วกินไม่หมดเธอก็จะมาไว้ในกล่องพลาสติกและพอครั้งไหนที่น้ำในตู้มันเยอะเกินไปเธอก็จะต้องตักน้ำออกไปด้านนอกแล้ววันนี้เธอก็เขียนจดหมายขอความช่วยเหลือลงในเศษกระดาษแล้วก็เอาเศษกระดาษพวกนี้ใส่ในกล่องพลาสติกอีกทีหนึ่งทีนี้มีอาก็เอากล่องพวกนี้ลอยไว้กลางทะเลเผื่อว่าจะมีใครหาเธอเจอบ้างและเธอก็ติดอยู่ที่นี่มา12วันแล้วก็ยังไม่มีใครหาเธอเจอเลยจนกระทั่งคืนนี้มีอาเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากข้างนอกเสียงมันก็เหมือนกับว่ามีอะไรมากระแทกกับตู้คอนเทนเนอร์เลยเธอก็ลองเดินออกไปดูที่ว่ามันคือเสียงอะไรแต่พอก้มไปดูมันก็แค่เสียงกล่องพลาสติกที่ลอยกลับมาที่นี่แล้วอยู่โทรศัพท์ของเธอมันก็ดังขึ้นวันนี้นิโคเขาก็โทรกลับมาหาเธอพอดีเธอก็พยายามรับโทรศัพท์แต่ว่าจอมันแตกก็รับยากเหลือเกินแล้วพอเธอรับโทรศัพท์ได้เธอก็อยากรู้ว่าตอนนี้นิโคอยู่ที่ไหนใกล้ถึงเธอหรือยัง นิโคเขามีอะไรจะบอกเขาว่าเขาไปหามีอาไม่ได้แล้วแหละตอนนี้มีอาคงต้องหาทางรอดด้วยตัวเองแล้วล่ะเธอก็ถามว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นเขาพยายามแอบขึ้นเรือแล้วก็นั่งเรือไปหามีอาแต่พวกรัฐบาลมันหาเขาเจอก่อนพวกมันก็เลยไล่ยิงเขาโชคดีที่หนีมาได้แต่ว่าเขาก็ยังโดนยิงและเขาก็คิดว่าตอนนี้เขาคงไม่รอดแน่ๆนิโคเขาขอโทษด้วยที่เขาทำได้แค่นี้จริงๆมีอาเธอก็บอกกับนิโคว่ารู้อะไรไหมตอนนี้ลูกของเราเกิดมาแล้วเราได้ลูกสาวและลูกของเราก็น่ารักมากๆด้วยเธอก็อยากให้นิโคได้ยินเสียงลูกของเราแล้วพอคุยไปคุยมาแบตโทรศัพท์มันก็หมดมีอาก็เสียใจที่รู้ว่าสามีของเธอได้จากไปแล้วและส่วนมีอาเธอก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เหมือนเดิมและระดับน้ำตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เธออยู่ในตู้ไม่ได้แล้วและมีอาเธอก็ติดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์กลางทะเลมาเกือบเดือนและรอบนี้เธอก็ตัดสินใจลองทำแพเล็กๆขึ้นมาดูโดยการเอากล่องพลาสติกพวกนี้มาติดเอาไว้กับฝาของลังแล้วเธอก็เห็นว่ามีนกนางนวลตัวหนึ่งบินมากินเศษปลาที่เธอทิ้งเอาไว้บนตู้ถ้าเกิดว่ามีนกนางนวลอยู่แถวนี้แสดงว่าฝั่งคงอยู่ใกล้มากแน่ๆแล้วพอถึงช่วงกลางคืนเธอก็รู้สึกว่าทำไมตู้คอนเทนเนอร์มันจมไวกว่าปกติและตอนนี้มันก็มีรอยรั่วที่ยางของเธออุดรูไว้มันเอาไม่อยู่มีอาก็เห็นลูกพ่อโป่งเธอยังอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นี้อยู่เลยเธอก็เลยกระโดดไปหยิบมาแล้วเธอก็เห็นว่ายังมีขนมอีกชิ้นหนึ่งที่เธอยังไม่ได้เอาออกมาด้วยมีอาเธอก็เลยกะว่ายน้ำไปหยิบขนมชิ้นนี้มาก่อนและตู้คอนเทนเนอร์ตู้นี้มันก็เริ่มเอียงหนักขึ้นและเชือกที่อยู่ในตู้มันก็ดันมาพันขาของเธออีกวุ่นเลยทีนี้ตู้มันก็จมลงเรื่อยๆเธอก็พยายามใช้มีดตัดเชือกให้ขาดกว่าจะตัดเชือกขาดเธอก็เกือบไปแล้วเหมือนกันพอเธอว่ายน้ำขึ้นมาข้างบนเธอก็ไม่เห็นเลยว่าลูกของเธอตอนนี้ลอยไปทางไหนแล้วเนี่ยแล้วมันก็มีปลาวาฬตัวหนึ่งว่ายน้ำไปทางลูกของเธอพอดีมีอาก็ยังไม่เห็นเลยว่าตอนนี้ลูกของเธอลอยไปทางไหนพอปลาวาฬตัวนี้มันพ่นน้ำใส่ลูกของเธอโนอาลูกของมีอาก็ตื่นแล้วก็ร้องขึ้นมาพอเธอได้ยินเสียงลูกเธอก็รีบว่ายน้ำไปทางนั้นทันทีและส่วนปลาวาฬตัวนี้มันก็ว่ายน้ำไปทางอื่นแทนและส่วนมีอาก็ว่ายน้ำจนมาหาลูกของเธอได้ซึ่งตอนนี้เธอก็ทำได้แค่ก่อแพที่เธอสร้างมาไปเรื่อยๆแล้วพอเธอเห็นว่านกนางนวลบินมาทางนี้มีอาเธอก็เริ่มปล่อยซากปลาลงไปในน้ำมันก็ทำให้นกนางนวลเริ่มบินวนรอบเธอมากขึ้นซึ่งใกล้ๆตรงนั้นมันก็มีชาวประมงออกมาหาปลาพอดีชาวประมงพวกนี้พวกเขาก็เห็นว่าทำไมนกนางนวลบินวนแค่ตรงนั้นที่เดียวเลยกัปตันก็ลองขับเรือไปดูดิว่ามันมีอะไรพอขับเรือมาถึงที่นี่พวกเขาก็ดึงกล่องลังขึ้นมาดูพวกเขาก็เห็นว่าทำไมมีเด็กทารกลอยน้ำมาแบบนี้เนี่ยแล้วแม่ของเด็กคนนี้อยู่ที่ไหนอะพอชาวประมงเห็นว่ามีเชือกติดมากับอันนี้ด้วยพวกเขาก็ลองดึงขึ้นมาดูจนมีอาโผล่ขึ้นมาจากน้ำก่อนที่มีอาจะสลบเธอก็เอาเชือกมัดกับแขนของเธอเอาไว้ทีนี้ชาวประมงก็รีบปั๊มหัวใจของเธอเผื่อเธอจะฟื้นขึ้นมาพวกเขาก็ช่วยกันอยู่สักพักหนึ่งเลยจนกว่ามีอาจะได้สติพอเธอฟื้นขึ้นมาคำแรกที่เธอพูดก็คือลูกสาวของเธออยู่ที่ไหนชาวประมงก็รีบอุ้มลูกของเธอมาให้มีอาแล้วพอเธอเริ่มได้สติขึ้นมาเธอก็เพิ่งรู้ตัวว่าตอนนี้เธออยู่บนเรือแล้วแถมเรือลำนี้ยังมีเด็กอยู่ด้วยและเรือลำนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ไอร์แลนด์ประเทศที่นิโคจะพาเธอไปมีอาเธอก็ดีใจอย่างบอกไม่ถูกและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โดเนทกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ